สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบเรียนนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะท่านรองผู้อำนวยการท่านคณาจารย์ที่เคารพและสวัสดีค่ะพี่น้องชาวรัตนาธิเบศร์ที่รักทุกคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะตรงกับวันอะไรคะพี่อาร์ม
วันนี้นะคะตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ อ่าสากลถือให้เป็นวันงดบุหรี่โลกค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเรามีกิจกรรมมากมายนะคะที่ให้น้องๆนะคะได้ร่วมสนุกกันนะคะก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะดิฉันบอยติชดาเพชรรัตน์ค่ะ
ขอชื่อจริงค่ะ ขอชื่อจริงค่ะ
สรพัฒน์บุญเกษรค่ะ
ค่ะ ดิฉันอริลพัฒน์ภัทรมรชัยค่ะ
ชื่อจริงค่ะ
อภิสิทธิ์ค่ะ
โคตรหอด้วยนะค่ะวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมมากมายนะคะก่อนอื่นนะคะน้องๆต้องตั้งใจฟังก่อนนะคะว่ามันจะมีความรู้ให้น้องๆได้มาขึ้นมาตอบคำถามกันนะคะค่ะวันนี้นะคะเราพูดถึงเรื่องการงดสูบบุหรี่โลกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โทษของการสูบบุหรี่มีอะไรบ้างคะพี่อา
ค่ะ โทษของการสูบบุหรี่นะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งคือผลกระทบระยะสั้นนะคะ ผลกระทบระยะสั้นนั่นก็คืออ่าตาแดงแล้วก็แสบตานะคะ นั่นก็คืออ่าสมรรถภาพทางเพศอาจจะลดน้อยลงนะคะ ส่วนผลกระทบระยะยาวนะคะอ่าจะเป็นแบบว่ามะเร็งปอดมะเร็งปอดที่พี่ฟองเป็นอยู่นะคะ แล้วก็อ่าถุงลมโป่งพองค่ะ
ค่ะอ่าแล้วสถานที่ที่เราไม่
นั่นก็คืออ่าสถานที่ราชการแล้วก็สถานที่สาธารณะค่ะ
ค่ะแล้วเรามีโทษยังไงบ้าง
โทษฝ่าฝืนนะคะ โทษฝ่าฝืนจะปรับ สองพัน บาทนะคะ น้องๆต้องตั้งใจฟังเพราะตอนสุดท้ายเราจะมีอ่าตอบคำถาม
คำถามนะคะค่ะก่อนวันนี้นะคะเรามีการแสดงนะคะที่หมู่บ้านช้างพัทยานะคะแล้วก็การเต้น
ใช่
cover dance ของสาวสวยโรงเรียนรัตนาธิเบศร์ค่ะ
ค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า แดนเซอร์คนไหนหรือนักแสดงคนไหนนะคะ
จะมีงูเหมือนพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมการแสดงนะคะเรามีวลีเด็ดจากพี่อามค่ะ
ใช่ ใช่วันนี้เราต้องมาสอยใช่ไหม อ่าค่ะห้าหกเจ็ด
อ่า
สอยสอยพ่อแม่พี่น้องฟังสอย กระเทยสำหน่อยบ่รู้จัก บ่รู้จักกระเทย บัดพ่อผู้ชายยิ้มใส่เปยเปยโอ้ยอันนี้กับกระเทยเจอนี่อันนี้กระสอยค่ะ
ค่ะค่ะเชิญชมการแสดงได้แล้วค่ะ
ค่ะ
Stand up, please. Good morning, teacher.
Good morning, student. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm okay, okay, sit down. สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ครูชื่อ เออไม่ใช่ไม่ใช่อย่าพึ่ง ครูมาสอนแทนครูอาสรพิษนะคะ หรือว่าเขามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งคือครูอนาคอนดาค่ะ ครูชื่อเหลืองนะคะ อ่าวันนี้ครูมาสอนวิชา English นะคะ ทุกคนฟังนะคะ English เดี๋ยวครูจะขอแบบ ทดสอบสำเนียงความเป๊ะของแบบ accent นิดนึงอ่าเริ่มที่คนแรกค่ะ พูดสิคะ English
English.
พูดอีกครั้งหนึงค่ะ English
English.
เก่งมากคนนี้พูดถูกเก่ง อ่าไหนหนูลองพูดสิคะ
English.
อีกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งใกล้ดีละ
English.
เก่งมาก ไหน ลองพูดสิคะ
English.
อีกรอบอีกรอบ
English.
เก่งมาก พูดสิชนี
English.
ยังมาทำหน้าทำตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
พูดภาษา
พูดภาษาอะไรพูดภาษาอะไรพูดภาษาเราหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหหน้าเหมือนเราเลยไหนดูสิ
ก็พูดภาษาอังกฤษไงคะ English
อย่ามาทำหน้าโอ้โห อ่ะก่อนที่เราจะมาเรียนเราขอเช็คชื่อกันก่อนนะคะ ครูเรียกชื่อใครเรายกมือนะคะ ไตเตอร์
ป้าครับ
โอเค จิว
มาครับ
มะเขือ
มาครับ
ฝา
มาค่ะ
อ่ะวันนี้ครูมาจะจะมาสอนคำศัพท์ง่ายๆแบบเบาๆอ่ะมีใครคนไหนสงสัยอยากจะถามครูเพราะครูเนี่ยจบแบบเอกอังกฤษมาอ่ะมีใครสงสัยหรือเปล่า
ครับผมครับผม
สงสัยคำว่าอะไรคะ
เอ่อ someone ครับ
someone เดี๋ยวครูจะให้ดูก่อน S R M E R N E อ่ะคนดูนะคะ มันไม่ใช่ someone นะคะทุกคนฟังมันคือโซเมโอเน อ่ะ เดี๋ยวคุณจะทดสอบทีละคนพูดสิคะโซเมโอเน
โซ เมโอเน่
เอาใหม่สำเนียงไม่โอเคเอาอีกรอบ
โซเมโอเน่
โอ้ยเก่งมาก อีกคนนึงอ่ะพูด
โซเมโอเน่
อุ้ยเก่งมากเหมือนกันคนนี้
โซเมโอเน่
โอ้ยหล่อแล้วเก่งด้วย อ่ะพูด
โซมีเอนนี่
อ่ะยังทำตายังทำตาอยู่ทำไมทำไมล้อเลียนล้อเลียน
ไม่ได้ล้อเลียนค่ะ ก็โซมีเอนนี่
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอ่ะมีอันนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับโซมีโอเน่ มีใครสงสัยอีกไหมคะ สงสัยคำว่าอะไรคะ
ซัม future ครับ
Future เดี๋ยวครูเขียนก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันไม่ได้อ่านว่า future นะคะนักเรียน มันอ่านว่า ฟุตเล อ่านดูนะคะฟูตูเล่ฟุตเล อ่ะพูดทีละคนค่ะ
ฟุตุเร
อีกครั้งอีกครั้ง
ฟุตุเร
โอเคเก่งมากคนนี้อ่ะพูด
ฟูตุเร
เก่งอ่ะพูดสิลูก
ฟูตุเร
พูด
ครูทุเลศ
อุ้ยด่าครู นี่ด่าครูเหรอ
ไม่ลาค่ะครูทุเลศ
ด่าเนี่ยด่าด่าด่าเนี่ยครูทุร่งครูทุเล่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน แล้วครูมีคำศัพท์มาสอนแบบง่ายๆนะคะ หรือว่าทุกคนอยากจะพูดพร้อมกันก็ได้ พูดด้วยนะคะคำว่า flower girl พูดสิคะ flower girl
Power Go
พูดพร้อมกันพูดพร้อมกันเลย flower girl
Power Go
อ่ะทุกคนพูดพร้อมกันแล้วหันไปทางนู้นนะคะเนี่ยสองคนยืนอยู่นะที่ริมมงอ่ะอ่ะพูดหนึ่งสองสาม flower girl เก่งมากทุกคนโอ้โหสำเนียงเป๊ะยกไปดีเนี่ย มีอะไรคะมีอะไร
May I go to toilet please?
อะไรนะ
Toilet please.
คานมาหาครูแล้วอ้อนว่าไงคะ
Toilet please.
ทำตาหวานหวานชนะ ไปเลยค่ะสามคนไปเลยค่ะ ปริ่ม
Toilet please
ทำไม
ต้องคานไหมคะ
ไม่ต้องทานให้ผู้ชายทำเป็นอะไร
ปวด toilet ค่ะ
ปวด toilet ห้องน้ำปวดน้ำเหรอเออไม่ใช่ห้องน้ำปวดท้องเหรอ
ปวดฉี่จะแตกแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ยทำไมต้องไปไปราคาแล้วเนี่ย
ไม่ไปแล้วค่ะ
ทำไม
มันลาดแล้ว
เอาแล้วไงเนี่ยงานหนักแล้วไงแม่บ้านอยู่ไหนแม่บ้านมาเช็ดด้วยโอ้โหเหม็นจูหูกินอะไรมาเนี่ยกินปลาร้าหรือเปล่าโอ้โหเหม็นมากเลยไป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 ไหนก็ไปเหม็น
อยู่
ทำใจไม่ได้
เฮ้ยมึงเอาไฟแช็กมาดิ เออขอไฟแช็กหน่อยดิอ่า
เยอะเยอะมาก
เออ เฮ้ยพอละไปเข้าห้องเรียนเข้าห้องเรียน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวรัตนาธิเบศร์สุขุสุคน มื้อนี้โรงเรียนมีงานจะงานนี่อย่างมื้อนี้ เอาหมูตัวนี้ไปใส่มาสู่
คือเกา
เออไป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 
แต่จะอยู่ไหนนะ มึงไปไหนมา
เฮ้ย
กูถามว่ามึงไปไหนมา
อะไร
นี่เหรอขวดเหล้า
อะไร
มึงไปไหนมา ลูกตั้งไม่ส
สนใจ
เฮ้ยเดี๋ยวมายุ่ง
เงินอะเงินอยู่ไหน
คนจะเมา
มึงเอาเงินไปไหนอะ
เฮ้ยบอกไม่รู้เรื่องนะ
เงินไปไหน
ยัง
จะส่งลูกเนี่ยจะไม่มีจะกินอยู่แล้ว
ไปอย่ามายุ่ง เออ
จะทะเลาะอะไรกันนักหนาวะโอ้พ่อแม่น่าเบื่อว่ะ
เฮ้ยยุ่งอะไรวะ
เออ
เพราะมันคนเดียวจริงๆผู้ชายไม่รักดิ จิว จิว จิวลูก จิว
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ทำไมมืดอย่างนี้ เออเสียงอะไร
โอ้ย
แกเป็นใครอ่ะ
ก็ตายแล้วอ่ะจะให้ใครมารับมิกกี้เมาส์ไง สวัสดีครับผมมิกกี้เมาส์เองนี่หรอว้า
แล้วใคร
ดูด้วย ข้าน่ะคือยมทูตยังไงล่ะ
มันทำอะไรอ่ะยังไม่ตายเลยยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ใครบอกล่ะแกน่ะได้ตายไปแล้ว
จิวลูกเมื่อไหร่หนูจะฟื้น เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปกินสเต็กนะลูกนะ รีบๆฟื้นนะลูก เดี๋ยวแม่จะทำผัดเผ็ดกบให้กินนะคะลูกโถลูกรักของแม่ เฮ้ย ทูลหัวเอ้ย ทูลหัวของแม่ จิว เมื่อไหร่หนูจะฟื้นนะลูก อ๋อ คุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ เออลูกดิฉันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอลูกดิฉันจะหายไหมคะลูกลูกลูกดิฉันลูกลูกดิฉันจะตาย
ดูคุณด้วย
คุณหมอคะ
ลูกคุณด้วยอะไรนะครับ
แรงมากเลยค่ะเจ็บค่ะเจ็บเจ็บมากค่ะ เจ็บมากเลยค่ะ ลูกดิฉันไม่เป็นไรแน่นะคะ
ไม่เป็นไรนะครับ
โล่งค่ะ โอ้โอ้คนเป็นแม่นะคะ โถ จิว รีบฟื้นสิลูก เดี๋ยวแม่จะไปหา พ่อใหม่ให้หนูเป็นหมอดีไหมลูก ขอบคุณค่ะ จิว ฟื้นสักทีสิลูก มานะลูกนะ
จะตายได้ไงอ่ะตายเพราะอะไร
แกก็เห็นใช่ไหมล่ะดูสิทุกวันแกทำอะไรลงไป
ทำอะไรอ่ะ
บอกอาจารย์ไปห้องน้ำแล้วก็ทำอะไร สูบบุหรี่มันดีไหม
ดีฟินดี
นี่ เดี๋ยวข้าหยิบอะไรให้ดู ข้าได้ข้อมูลมานี่คือแท็บเล็ตของข้า มันเป็นแท็บเล็ตจากอนาคต ดู อืม จากที่ข้าให้ท่านยมเนี่ยนะท่านยมบาลเนี่ยหาข้อมูลมาเนี่ย ในบุหรี่เนี่ยมีทั้งสารนิโคติน สารเคมีกว่า เจ็ดพัน ชนิด สารพิษอีกสองร้อยห้าสิบชนิดและสารก่อมะเร็งอีกเจ็ดสิบชนิด มันเยอะนะ
เยอะ
เออแล้วมันดีไหม
ดีฟินดี
ครับ นั้นเองตามมาดูค่ะ ตามตามภาพมาดู เออ อืม เองเห็น เหล่านี้ไหมข้างหน้านี่หมดเลย
อ๋อเห็น
นี่คือนิมิตที่ข้าเปิดให้ดู ดู เห็นไหมนั่นน่ะเสื้อเหลืองน่ะ
อ่าเห็น
เออนั่นแหละถุงลมป่องพอง พองแล้วพองหมดแล้ว
ท้องเลย
เออพองทั้งตัว ที่เห็นก็อันนี้ไม่ได้พองอ้วน
อ้วน
เออ ดูสิ โรคเส้นเลือดสมองตีบแตกตัน นะเห็นไหมน่ะถืออะไรน่ะมีขาตั้งน่ะ
อ๋อ
อ่า ตันหมดแล้วจะโดนอุ้มไหมเนี่ย นี่นี่คนหนึ่งผู้ชายถือกล้องอ่ะ
นะ
หลอดลมไม่ดี
เราลงไม่ดี
เออหายใจไม่ออกแล้ว
ขออีกรอบครับขออีกรอบ
เออนั่นแหละเอ็งเห็นไหมไม่ดีแต่นะมีคนโทรมา กูลืมโทรศัพท์มา โทรเองก็ได้ เหรอ เออว่าไงพี่เบ้า เออ ฮะ อ๋อ ส่งส่งรูปมาส่งรูปมา เดี๋ยวกูไม่ใช่ตายแล้ว ส่งอะไรขนาดนี้เนี่ย แม่ส่งเป็นกลุ่มคลิปเลย มานี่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 
ดูอะไรอ่ะ
มันมัน
คลิปเหรอดูด้วยได้ไหม
มันไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มัน มันมันยงผิดคน เอาเอามาผิดคน
เอามาผิดคน ดราม่าตั้งนาน
ไม่ก็ เดี๋ยว มันมันคล้ายกัน มันแค่แค่
มานี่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  ส่งกลับไปด้วย
อ่า กลับไป นอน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  แล้วโชคดีนะ เป็นเด็กดีนะลูกนะบ๊ายบาย
จ้ะ
เออ จิ๋วเอ้ย ชีวิต
ตัวเอง
มึงมาทำไม เห็นเนี่ยลูกเป็นอะไรมึงเห็นไหม
เขารู้แล้ว
มึงมาอะไร
เขาขอโทษ
กูถามว่ามึงมาทำไม
ฟังเขาก่อนเขาขอโทษเขาผิดไปแล้วเขาจะเลิกเหล้าเขาสำนึกได้แล้ว ให้อภัยเขานะ
ควรใจอ่อนไหมคะ โอเค ถ้าครั้งหน้าแกเป็นอย่างนี้อีกนะ ฉันจะไปขอไลน์หมอเขาไว้
เขาสัญญา
โอเค จิว
ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วลูกหนูตื่นแล้ว
ลูกฟื้นแล้ว
พ่อแม่หนูจะเลิกดูดบุหรี่แล้วนะ
จริงเหรอลูกตบมือค่ะ
ดีแล้วลูก
โอ้ความภาคภูมิใจของแม่ ทูนหัว
เขาก็เช่นกันนะเขาก็เลิก
เลิกอะไร
เลิกเหล้าชมชมบ้างดิ
เลิกเหล้า
ชมเขาบ้าง
ชมพ่อบ้างสิ
ต้องจุบไหมคะ บ้าเอาไว้หลังเวทีนู่นตรงนี้คนเยอะเยอะ เดี๋ยวหนูไปโรงเรียนนะลูกนะ ไปลูกไป
ดีแล้วลูกปะ
แกมานี่
บุหรี่เลิกได้แน่แค่พยายามขอบคุณครับ
절대 몰라보는 사람 없어. 어딜 가나 wanna touch me. Look, 이게 나 원래 swag. 불만 있는 애들은 물이나 줘도 돼. 자, 옳지 그래 옳지. 스케일이 달라 you can touch this. 들어봤지? Yeah. 친구마저 나를 시기해. I know. 나만 혼자 여기에 매일같이 난 도마 위에. I know. 시원하 웃어줄 때 I don't care. 전혀 상관 안 해. I'm okay. 내 자리는 여전해. 시기 질투 더는 곤란해. I know. 사실 조금 위험해. 너는 너 나는 나. Hey, 이렇게 저렇게 상관없이 너는 너 나는 나. 이렇게 저렇게 이렇게 저렇게 이게 다 내가 잘 나가서 그렇지 뭐. 내가 예뻐서 그렇지 뭐. 다 부러워서 그래요. Baby I'm bad all day. 내가 잘 나가서 그렇지 뭐. 내가 예뻐서 그렇지 뭐. 다 배 아파서 그래요. Sorry I'm a bad girl. 자 옳지 그래 옳지. You can touch me, don't touch me. 자 옳지 그래 옳지. You can touch me, don't touch me. 자 옳지 그래 옳지. You can touch me, don't touch me. 자 옳지 그래 옳지. You can touch me, don't touch me. 더 쿨하게 더 핫하게 Red lipstick 좀 더 빨갛게 더 쿨하게 더 핫하게 Red lipstick 좀 더 빨갛게 음, 빨간 립스틱을 바른 나는 빨개 깨물어주고 싶은 애들과 예술이야. 아마도 내 것에 난 매콤한 라면 먼저 들어와봐. 내가 좋다면 편한 swag 웬만한 애들보다 잘 빠진 몸매는 내게 풀옵션. 빨간 건 나니까 이 무대 위로 올라가 볼까. 날 두고 떠나지 마. 나 지금 너무나 외롭단 말야. 너만은 나를 떠나지 마. 여기 나 하나밖에 없다고. 나 지금 별로 몰라. 빨간 건 현아.
ขอบคุณนะครับน้องๆพี่น้องชาวเด็กทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมในวันนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและท่านคณาจารย์นะครับขึ้นถ่ายรูปกับนักแสดงครับ
กราบเรียนเชิญค่ะ